ใกล้เวลาลาคุณผู้ฟังแล้วนะคะพอถึงวันศุกร์ก็คงจะต้องบอกว่าดูแลตัวเองมากๆเพราะหลายคนก็จะมี plan ทำนู่นทำนี่ในวันเสาร์อาทิตย์ plan แต่ละคนไม่เหมือนกันเราไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครทำธุระที่เรามีความสุขทำอะไรก็ได้นะคะแต่ที่สำคัญดูแลตัวเองให้จิตใจเราเข้มแข็งแข็งแรงก็แล้วกันส่วนใครที่จะทำให้กระเป๋าตังค์ของคุณแข็งแรงขึ้นแน่นอนเติมน้ำมันนะคะวันนี้ ลดลงสองบาทตั้งแต่ตีห้าพรุ่งนี้ตีห้าลดลงอีกแปดสิบสตางค์หนึ่งบาทหรือห้าสิบสตางค์ในบางแบบว่าบางประเภทของน้ำมันใครที่ไม่ได้เติมวันนี้อ่ะพรุ่งนี้ก็ยังเติมทัน มันก็ลดลงมันก็ดูมีหวังอ่ะมันก็เขาเรียกว่ามันก็สมดุลนะคุณผู้ฟังวันนี้มันขึ้นมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นวันนี้มันลดมันลดลงบ้างอย่าลืมนะคะเรื่องค่าปรับจราจรห้ากันยาย้ำนะคะขับรถย้อนศรจอดในที่ห้ามจอดไม่สวมหมวกนิรภัยไม่คาดเข็มขัดปรับไม่เกิน สองพัน บาทฝ่าฝืนสัญญาณไฟไม่อยู่ที่ควรข้ามทางม้าลายขับรถเร็วเกินกำหนดไม่เกิน สี่พัน บาทซ้อมไว้นะจ๊ะซ้อมไว้ถ้าเขาเอาจริง มันก็ปรับจริง แต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเพื่อระเบียบวินัยของการจราจรและความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนไปด้วยกันเจอกันวันจันทร์นะคะคุณผู้ฟังดูแลตัวเองเยอะๆสวัสดีค่ะ